สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟัง ช่องบ้านอาริตานิยายเสียงนะคะ ในคลิปนี้เราก็กลับมาพบกับนิยายเสียงเรื่องใหม่ของครูอีทกันนะคะ ซึ่งนิยายเรื่องนี้ก็จะเป็นนิยายในนามปากกาทิพเกสรนะคะ ชื่อเรื่องว่าวิวาห์อลเวงค่ะ ซึ่งนิยายเรื่องนี้ก็เคยได้ถูกสร้างเป็นละครช่องเจ็ดนะคะ นำแสดงโดยพี่วีวีรภาพแล้วก็พี่จุ๋ยวรัทยานั่นเองนะคะและเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนั้นก็ไปติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วิวาห์อลเวง โดยทิพเกสร บทที่หนึ่ง หนุ่มบ้านนอก ทิพเกสรคิดเพียงแค่นั้นจริงๆ หล่อนไม่สามารถคิดอย่างอื่นออกอีก หลังจากได้ยินคำชี้แจงถึงการแต่งงานแบบรวบรัดของหล่อนกับผู้ชายแปลกหน้า แม่เรียกเก๋กลับมาเพื่อจะยกให้เป็นสมบัติของไอ้บ้านนอกเท่านั้นเองเหรอคะ แย่จัง เก๋ไม่คิดเลย คุณเทวีทำท่าอดกลั้นอย่างยิ่งที่จะไม่ขุ่นเคือง หัวหมุนไปเสียก่อนกับวาจาเย้ยหยันของทิพเกสร และเธอพยายามอธิบายให้ลูกสาวฟังถึงคุณสมบัติของเขา ก็ต้องอาศัยความอดทนอย่างยิ่งยวด เขาเป็นคนดี ทุกวันนี้เราต้องการอะไรมากไปกว่าได้คนดีมาเป็นคู่ครองของชีวิตคิดดูนะเก๋ ดีในสายตาแม่ ตามแบบมาตรฐานของแม่หรือคะ อย่าเพิ่งขัดแม่ฟังแม่ก่อน เก๋เป็นคนนะคะ แล้วเก๋อยู่ในยุคโลกาภิวัตน์ เก๋ไม่ชอบวิธีการคลุมถุงชน มันควรจะโยนทิ้งกับโลกล้าหลังไปแล้ว แม่รู้ว่าเก๋จะต้องอ้างแบบนี้เสมอ ฟังนะเก๋ ฟังแม่ดีๆ แม่บอกว่าแม่ต้องการเข้ามาเป็นเขย และแม่ไม่ต้องการเขยฝรั่งผมทองอร่ามตาสีฟ้า ตัวโตเหมือนหมีควาย ทิพเกสรหน้าแดงก่ำไปหมดแล้ว นับว่าคุณเทวีพูดตรงไปตรงมาอย่างยิ่ง เธอไม่ยอมอ้อมค้อมอีก เธอจะไม่ยอมวางเฉย ทิพเกสรอดคิดไม่ได้ว่าชีวิตของหล่อนไม่เป็นอิสระเท่าที่ควร หล่อนโตแต่ตัวจำเริญแต่วัย โดยแนวทางดำเนินชีวิตแบบรวบยอด แล้วชีวิตของหล่อนอยู่ในอุ้งมือของแม่ และหล่อนกำลังมองแม่ของตัวเองในแง่ของนักเผด็จการ หล่อนไม่พอใจ แต่หล่อนไม่กล้ารุนแรง หล่อนเพียงแต่หาคำพูดออกมาตอบโต้กับเธอบ้าง เด็กเลือดผสมน่ะ หน้าตาน่ารักนะคะ แถมยังเฉลียวฉลาด ตอนนี้น่ะ ทำมาหากินได้ทุกวงการในบ้านเรา ก็เด็กผสมครึ่งชาติ พ่อผมทองอร่ามตาสีฟ้า ตัวโตๆเหมือนหมีควาย ส่วนสูงเฉลี่ยเด็กไทยจะได้ดีขึ้นไงคะ หรือแม่เห็นดีว่ายิ่งนานวันเราจะมีคนไทยแท้ๆตัวเท่าลูกหมา ตายละยายเก๋ ลูกพูดอะไร เก๋ชี้แจงความเป็นจริง ไอ้ที่ว่าลูกผสมทำมาหากินได้ทุกวงการน่ะ แม่ขอเถียงนะ ก็มีแต่วงการมายาเต้นกินรำกินเท่านั้นเอง แม่ไม่ดูถูกพวกเขาไปหน่อยหรือคะ เก๋ เก๋จะบอกแม่ใช่ไหมว่าเก๋ยอมรับเรื่องมีแฟนฝรั่ง ก็มีคนมาจีบเก๋ ไม่ แม่ไม่ยอมนะ แม่คะ หัวใจของเก๋ ทางชีวิตของเก๋ ขอเลือกเอง แม่ไม่ยอมแน่ๆ เธอยืนยัน อย่าทำมากเรื่องแข็งข้อกับแม่นะ ปากคุณเทวีร้องเอ็ดลูกสาวคนเดียว แต่พอใครคนหนึ่งปรากฏตัว ตรงช่องประตู เชื่อมระหว่างห้องโถงชั้นล่าง กับเทอเรส ปูด้วยหินอ่อนภายนอก เธอก็สามารถเปลี่ยนท่าทีตัวเองฉับไวหนักหนา เธอสามารถยิ้มรับคนมาใหม่ได้ทันท่วงทียิ่ง ทิพเกสรเอี้ยวตัวมามอง เขาคือพัฒนา ชายวัยแค่สามสิบห้า และเขาเป็นผู้ชายของแม่ ทิพเกสรสมัครใจเรียกเขาแบบนั้น หล่อนไม่ยอมรับ ว่าเขาเป็นพ่อเลี้ยง หญิงสาวปฏิเสธการแต่งงานใหม่ของมารดา หล่อนมองว่าเหลวไหลมาก เพราะแม่ของหล่อนอายุ สี่สิบแปด สิบสาม ปีของการห่างทางตัวเลขอายุ ทำให้หล่อนรู้สึกว่าพัฒนาคือตัวเหลือบเข้ามาชอนไชครอบครัวของหล่อน แม่อาจจะภาคภูมิใจที่สามารถได้สามีใหม่อ่อนวัย ความภูมิใจของหญิงแก่ที่น่าอัปยศอดสู แถมด้วยความน่าอาย ทิพเกสรเกลียดเขามาก เพราะหล่อนมองเห็นความอัปลักษณ์ของการใช้ชีวิตคู่ระหว่างแม่กับเขา หล่อนมองไม่เห็นความเหมาะเจาะงดงามสมกันเลยสักนิด หล่อนมองเขาแล้วเมินเชิดหน้าขึ้น ท่าทีของหล่อนยโสใส่เขาเสมอ พัฒนารู้มาแต่แรก และพยายามไม่สนใจหล่อน เขารู้ว่าคุณเทวีพะเน้าพะนอลูกสาวคนเดียวของเธอมามากเกินไป เขาไม่อาจจะเตือนเธอ เพราะตรงนั้นเขามองว่าคือครอบครัวของเธอ เขาคือคนมาทีหลัง เขาคือคนใหม่ สมาชิกใหม่ แต่ไม่ใช่คนในครอบครัวของเธอ เขาเพียงแต่มาแชร์ชีวิตกับเธอ แต่ไม่ใช่มาแชร์โดยมีทิพเกสรด้วย เพราะเขากับหล่อนชะตาไม่ต้องกันเลย พัด ฉันกำลังบอกยายเก๋เรื่องคู่มั่นคู่หมายของเขา ทิพเกสรคอแข็งมากกว่าเดิมอีกหลายเท่าหล่อนไม่ปรารถนาให้พัฒนามารับรู้เรื่องในนี้ด้วยเลยเขาเป็นคนนอกเป็นคนอื่น ดวงตาของหล่อนที่มองเขาบอกความเกลียดชังอย่างเปิดเผยและพัฒนาก็รู้ทุกประการ เขาเคยหวั่นเกรงวันนี้ที่จะมีมา เขาคิดว่าเขากับหล่อนอยู่ห่างๆกันจะดีกว่าเพราะหล่อนชิงชังรังเกียจเขาหากเขาจะผิดที่เสนอหน้ามาตรงนี้ พัฒนาก็ถือว่ามีประการเดียวคือเขาไม่น่าตกหลุมรักต่อคุณเทวีเลย เขาตัดขาดจากครอบครัวตัดจากเพื่อนบางคนเพราะเลือกเธอและเขายังต้องมาเจอแรงต่อต้านซึ่งซึ่งหน้าของทิพเกสรอีกคน มันไม่ยุติธรรมกับเขาเอาเสียเลยแต่เขาจะเรียกร้องหาความยุติธรรมจากใคร จากฟ้าหรือพระองค์ใด ไม่มีคำตอบกลับมาให้เขาเสียงถามจากข้างในใจของเขาตอบแทนกลับมาก็คือความเงียบกริบ แม่คะ เก๋จะไม่พูดต่อตอนนี้หรือจะต้องพูดตอนไหนก็เถอะค่ะ ทิพเกสรยืนยัน เก๋ยืนยันคำเดิมคือไม่ยอมให้แม่ลากเก๋ไปผสมพันธุ์กับวัวควายบ้านนอกเป็นอันขาด เอ๊ะยายเก๋ทำไมพูดจาเกเรแบบนี้ หล่อนยักไหล่เล็กน้อยท่าทางหล่อนกวนๆและเมื่อหล่อนเดินผ่านเขาพัฒนาพยายามกล้ำกลืนความรู้สึกของตัวเอง เขาอายุมากกว่าหล่อน เจ็ดแปด ปีเขาไม่ควรแสดงออกด้วยอารมณ์เขาไม่อยากให้ตัวเองถูกมองว่าเขาเป็นคนไร้เหตุผล เขาจึงยิ้มให้ทิพเกสรหญิงสาวชะงักทันที มีอะไร เสียงถามห้วนจัด อย่ามาทำเป็นยิ้มหัวกับฉันนะ ผมจะถามว่าเก๋จะรีบไปไหน คุณเก๋หล่อนบอกท่าทางของหล่อนมากไปด้วยความถือตัว อย่าแค่เรียกชื่อฉันเฉยๆ เก๋ คุณเทวีแผดเสียงขึ้น ทำไมคะ หล่อนเบือนหน้ามายิ้มยิ้มเขาควรจะรู้ว่าเขาเป็นใครแค่ไหนแม่รู้ไม่ใช่เหรอคะเก๋ไม่ใช่คนแบบที่ชอบให้คนแปลกหน้ามาตีเสมอ คนบางคนเรารู้จักเขาแค่ตรงนี้ปัจจุบันนี้กำพืชความเป็นมาไม่มีเลย เขากัดริมฝีปากตัวเองเจ็บแสบลึกลงไปกับคำพูดของทิพเกสร ปากรูปสวยของหล่อนมีความชั่วร้ายมาก ขอโทษคุณพัดเสียนะ ไม่เป็นไรครับเขาร้องห้ามยกมือขึ้นคลายยิ้มออกมาได้อีกหนแล้ว แต่ยายเก๋ทำไม่ถูกมีสิทธิ์อะไรแล้วทำไมทำตัวไม่น่ารักไม่รู้เด็กรู้ผู้ใหญ่เอาเสียเลย ผมไม่ถือครับ พัฒนาบอกเสียงนุ่มและทำให้ทิพเกสรยิ่งเคืองใจมากกว่าเดิม อย่ามาเล่นบทพ่อเลี้ยงใจพระนะ หล่อนฉีกยิ้มออกมาอย่างน่าเกลียดแล้วเริ่มมองเขาตั้งแต่หัวลงไปถึงเท้าประกายตาของหล่อนส่งแววดูแคลน ฉันรู้ทันคุณเสมอ คุณเกาะแม่ฉันเพราะสมบัติแม่ ยายเก๋ คุณเทวีมาประชิดลูกสาวพร้อมกับออกคำสั่ง จะต้องขอโทษเขานะ ไม่ หล่อนปฏิเสธด้วยท่าทางจริงจัง เก๋จะไม่ทำแบบนั้น แม่หลงเขาตาบอดสองข้าง แม่ตาบอดคนเดียวสิ ทำไมต้องมาพาเก๋ตาบอดด้วย โดนปอกลอกเหลือแต่ตัวจะรู้สึก จะลือว่าแม่หลงผัวหนุ่มจนหมดตัว คุณเทวีสุดจะทนฟัง ลูกของเธอไม่มีสิทธิ์มาพูดจาถึงเพียงนี้ เธอมากระชากจะตีแขนสั่งสอนลูกสาว แต่พลาด เพราะทิพเกสรสะบัด มือที่จะฟาดแขนไปโดนหน้าของทิพเกสร สะบัดหงายเพราะแรงตีของคุณเทวี หล่อนยกมือลูบแก้มตัวเอง หล่อนถูกแม่ตบ การถูกตบหน้านี้ หล่อนถือว่าเป็นการลงทัณฑ์อันต่ำช้ามากทีเดียว ดวงตาของหล่อนเป็นประกายจ้า และหล่อนยังงงๆว่าแม่ทำเช่นนี้กับหล่อนจริงๆ พอหล่อนเรียกสติตัวเองกลับคืนมาได้ ทิพเกสรก็แผดร้องโหยหวน แม่ใจร้ายแม่หลงเขา ยายเก๋ เสียงคุณเทวีเข้มจัดไม่แพ้ลูกสาว แม่จะตีเธอ ไม่ได้เป็นแบบที่เธอเข้าใจ เธอขยับเท้าตามมาอีกเหมือนจะแก้ตัว แต่พัฒนาตั้งสติได้แล้ว เขาอาจจะสะใจกับการกระทำของเธอเมื่อครู่ แต่เขาก็มองการลงทัณฑ์แบบนั้นเป็นเรื่องอันไม่ควร และเขาควรจะยับยั้ง พอเถอะครับ โตๆกันแล้วค่อยพูดค่อยจากันดีกว่า อย่าหวังว่าทิพเกสรจะซาบซึ้ง หล่อนมองเขาด้วยแววตาไร้ความเป็นมิตร คุณเทวีถอนใจยาว ทั้งหมดนี้เพราะฉัน พลอยลากคนมาเดือดร้อนด้วย หรือเพราะฉันไม่ได้บอกความจริงกับลูกที่แกคิดแกเคยเชื่อง มันไม่ใช่อีกแล้ว เขาดึงเธอมาสวมกอดและเอ่ยห้ามเธอ อย่าบอกเธอเลย บางเรื่องหากเธอจะเข้าใจตามแบบเดิมๆก็ช่างเธอ พัด ทำไมเสียสละมากมายนัก เขาผละออกห่างจากเธอเล็กน้อย มองสบตาเธอนิ่งและแน่วแน่ อธิบายง่ายๆเลยนะ เพราะผมรักคุณ โธ่พัด คุณเทวีร้องคราง ฉันไม่อยากเชื่อ ครั้งแล้วครั้งเล่ายามคุณบอกรักฉัน มันเหมือนน้ำอมฤตชุบชีวิตฉันก็ไม่ปาน ขอแต่เรารักกันเข้าใจกัน เราจะต้องเกรงกลัวอะไรกับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างคุณเก๋ด้วย ทำไมคุณมีใจงดงามยอมให้อภัยยายเก๋นะ เพราะเธอกำลังสับสนนะสิครับ ผมว่าคงจะกำลังคลั่งแทบขาดใจ เรื่องแต่งงานใช่ไหม ครับ เขารับคำ คำก็บ้านนอก สองคำก็วัวควาย ผมอยากรู้นักว่าเสน่ห์ของนายวีจะทำให้เธอต้องแบบณจังงังเลยไหม มันมีสองทางนะพัด ทางแรกจังงัง ทางสองคือมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น ลูกสาวฉันขอการันตีด้วยคำว่าไม่ธรรมดา นายวีก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ เขายอมรับโดยดีเหรอ เขารับปากผมแล้วนะครับ แล้วเขาก็เคยพูดกับคุณ แล้วคนอื่นๆ คนครอบครัวของคุณ ครอบครัวของคุณ พวกเขายังโกรธฉันเสมอไม่ใช่เหรอ พัฒนากลบเกลื่อนสีหน้าเป็นปกติ เขาไม่แสดงออกว่าความจริงเป็นอย่างไร เขาถนอมความรู้สึกของเธอ ในความรักเขาต้องการปกป้องคุ้มครองเธอจากภยันตรายทั้งปวง แม้เพียงน้ำคำไม่กี่คำก็ตามที ขอเพียงนายวีโอเค ใครจะกล้าหือเขา เลือดบ้าของเขามากกว่าผมเยอะ แล้วเขาก็เป็นลูกรักเสมอมา ทำอะไรนอกทางไปบ้าง ก็มีคนพร้อมจะยอมอภัยเขาเสมอ เพราะเขาเป็นคนเสน่ห์แรง ผู้ใหญ่เห็นแล้วเมตตา ขุนเคืองเขาไม่นาน สาวๆก็พากันกรี๊ดเขาอีกด้วย ยายเก๋คงจะกรี๊ดนะ เราต้องหวังในแง่ดีก่อนครับ เขาตอบอ่อนโยน ผมขอเขาแล้วเขาโอเค ผมถือว่าคำสัญญานั่นคือข้อตกลงของลูกผู้ชายด้วยกัน แต่หากเก๋ไม่โอเคจริงๆ เขาคงไม่ได้ติดใจอะไร ก็คงจะเลิกรากันไป ฉันอยากหาที่พึ่งให้แก คุณก็รู้นะพัด เสียงของเธอขาดหายไป เวลาของฉันอีกไม่นานเลย ไม่นาน เขากล้ำกลืนความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ มองสบตากันอีกหน แล้วเขาห้ามเสียงแหบๆ ไหนเคยสัญญากับผม จะไม่พูดถึงความปวดร้าวพวกนั้น จนกว่าวันนั้นจะมาถึง ทิพเกสรจัดกระเป๋าผ้าอย่างเร่งร้อน บ้านไม่ใช่หลังเดิม หล่อนอึดอัดและทรมานมาก หล่อนควรจะไปจากที่นี่ เพื่อนคนไหนบ้าง พอจะอนุเคราะห์ต่อหล่อน หลังจากการค้นหารายชื่อต่างๆ ทิพเกสรไม่กล้าหมุนหาใคร เพื่อนที่หล่อนมีกลายเป็นเพื่อนเก่าขาดการติดต่อกันนานปี หล่อนจะบากหน้าหาขอที่พักหรือ ไมตรีนั้นพอร้างข้ามปีก็เหมือนว่าต่อไม่ติดกันอีก หล่อนไปเมืองนอกตั้งแต่จบมัธยมปลาย หล่อนเรียนจนได้ปริญญาทำงานท่องเที่ยวไม่ยอมกลับบ้าน เพราะทิพเกสรพยายามหาประสบการณ์ชีวิต ตราบจนคุณเทวียื่นคำขาดว่า ถ้าหากไม่กลับเงินช่วยเหลือทางบ้านจะไม่จ่ายอีก หล่อนอาจจะทำงานหาเงินใช้เอง แต่หล่อนก็ยังอาศัยเงินจากทางบ้านตลอดมา เพราะทิพเกสรไม่เคยขาดเงินชีวิตไม่เคยลำบาก หล่อนรักความสะดวกสบาย พอโดนยื่นคำขาด หล่อนต้องกลับ และหล่อนก็ต้องกลับมาพบเจอกับพัฒนา หล่อนเคยขอแม่ว่า หล่อนอยากได้คอนโดแต่เธอปฏิเสธ ตอนนี้หล่อนไม่อาจจะเอาอากาศบ้านนี้เข้าปอด หล่อนอึดอัด หล่อนต้องหาที่ไป หล่อนนึกถึงบ้านไร่ และหล่อนพอจะยิ้มออก ก่อนจะทบทวนความจำว่ามันอยู่ตรงไหน หล่อนพยายามร่างแผนที่ พยายามนึกถึงเส้นทาง ครั้งสุดท้ายที่ไปห้าปีก่อน ตอนกลับมาเยี่ยมบ้าน ถ้าจะกันดารไปนิด หล่อนคงพอจะทน แล้วค่อยขยับขยายหาหนทางให้ตัวเองต่อ หล่อนทิ้งจดหมายเอาไว้ฉบับหนึ่ง คุณเทวีมาเห็นตอนที่เกสรตัดสินใจไปแล้ว เธอถึงกับลมใส่ พัฒนาคอยดูแลเธอ แกจะไปไหนไม่เคยลำบากลูกเอ้ย ตอนอยู่อเมริกา เธอก็ตลอนตลอนเที่ยวไปทั่วนี่ครับ ช่วงพักร้อนของเธอ เราไม่เคยเจอเธอเลย แม้แต่เสียงตามสายโทรศัพท์ เขาพยายามหาเหตุผลมาให้เธอสบายใจ แล้วนี่เมืองไทยนะครับ บ้านเกิดเมืองนอนเธอเอง หวังแต่อย่าออกนอกประเทศไปอีก ฉันยึดหนังสือเดินทางของแกเอาไว้นะพัด ยิ่งวางใจสนิทเลยครับ คงไปหาเพื่อน ยังเหลือใครอีก แล้วเงินจะมีติดตัวเท่าไหร่ แกเคยเก็บเงินที่ไหน อาจจะมีแค่ฉันให้ติดตัว เพราะเปิดกระเป๋าเงินจากแกเจอแต่ดอลลาร์ตกค้าง แต่มีบัตรเครดิตนี่ครับ คงหาที่เบิกเงินสดได้ เดี๋ยวนี้บัตรพวกนั้นเป็นสากลใช้ได้ทั่วทุกมุมโลก แกจะไปอยู่กับใครยังไง แล้วคิดดูเถอะ ขนาดเสื้อผ้ายังขนไปหมด เธอจะไปไหนได้บ้าง พัฒนาพึมพำ คุณลองนึกชื่อเพื่อนเธอหน่อย เขาลุกไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง มีกระดาษขยำเป็นก้อนกลมๆอยู่ในถังผงข้างๆโต๊ะนั้น เขาหยิบมาคลี่ดู เห็นเส้นทางหยาบๆ เขาเดินมาส่งให้เธอ ลองดูสิครับ คุณเทวี เพ่งมองสักพัก ก่อนจะร้องอุทานออกมา เอ๊ะ นี่มัน บ้านไร่ แกคงจะพยายามไป ถ้าเก๋ไปที่นั่น ผมจะติดต่อหานายวี เขาบอกก่อนจะคิดได้ เธอจะทำยังไงครับ ถ้าไปพบว่ามันเปลี่ยนมือแล้ว หรือว่ายอมยอมให้มันเป็นไป ผมทำได้แค่อำนวยความสะดวกบางประการให้เธอ หากวีเจอกับเก๋ คุณอยากจะดัดนิสัยเธอไม่ใช่หรอครับ นายวีชอบนักคนเฮี้ยวๆร้ายๆ เขาคงจะปราบไหว ดีเหมือนกัน หากเธอไปที่นั่นจริงก็เท่ากับเป็นการส่งตัวเธอไปหาเจ้าบ่าวของเธอ โดยเราไม่ต้องออกแรงกันมากนัก คงไม่มีเรื่องรุนแรงประเภทฆ่าแกงกันเสียก่อนนะ ยายเก๋เป็นคนปากร้าย แม้แกจะไปเมืองนอกนาน แต่แกไม่เคยลืมภาษาเดิม แล้วชาวี คุณเทวีถอนใจยาว เขาก็เหมือนราชสีห์มีความลำพอง เชื่อมั่นในตัวเองสูง เจอยายเก๋ที่เหมือนนางหนูผีตัวร้าย มีหวังกระจุยกันไปข้างหนึ่ง หนูผีอาจจะกลับใจเป็นหนูพุกสงบเสงี่ยมก็ได้นะครับคุณ ชาวีรับรู้เรื่องของทิพเกสรแล้ว เขาหัวเราะชอบใจ ไม่อยากจะเก็บเอามาใส่ใจมากนักกับการมาของเจ้าหล่อน แม่สาวชื่อไพเราะเพราะพริ้ง ผู้หญิงที่มีการเตรียมเอาไว้ว่าเป็นเจ้าสาวของเขา เขาเห็นทิพเกสรจากรูปหล่อนสวยดี เขาชอบผู้หญิงสวยๆเสมอ หากเอามาเทียบกับบัวริน นางงามสามตำแหน่งที่เขากำลังคั่วอยู่ อย่างจริงจัง ทิพเกสรก็พอสมน้ำสมเนื้อ แต่ไหนๆหล่อนจะมา เขาจะพิจารณาหล่อนจากตัวจริง ถือเป็นการสลับฉาก อยากรู้เหมือนกันว่าหล่อนมีเสน่ห์พอไหม เขายังไม่อยากจะแต่งงาน ตอนรับปากกับคุณเทวีและพัฒนา ชาวีกำลังเมา เลยตกลงรับคำไป แล้วเอามากังวลภายหลังอยู่เหมือนกัน ตราบจนรู้จากพัฒนาว่าทิพเกสรเหยียดหยามเขา เรียกว่าไอ้บ้านนอก เขาเลยอยากเจอตัวจริงของหล่อน และชาวีถือว่าตัวเองมีดีไม่น้อย ผู้หญิงวิ่งไล่จับเขาชุลมุน อยากได้เขาไปทำพัน อยากจะแต่งงานกับเขา แล้วทิพเกสรวิเศษมาจากไหน แค่ผ่านเมืองนอกมานานปี แค่รูปโฉมติดตัวเล็กน้อย ฮึ แล้วจะรู้ว่าชายชาติทรนงอย่างเขา ก็จะเล่นตัว อย่าไม้มาขอวิวาห์กับเขาง่ายๆ แล้วจะเจอหล่อนจะรู้กันกระจ่างไปข้าง